มาเจอกันอีกครั้งแล้วครับผมของบริษัท ยิเรห์ ร็อทไอร์ออน นะครับ จะพามาดูวิธีการปัดสีงานเหล็กดัดอิตาลีนะบางคนอาจจะเคยสงสัยนะว่าปัดสีงานเหล็กดัดอิตาลีเนี่ยเขาปัดกันยังไงนะครับ สีแต่ละสีที่ใช้ใช้เป็นสีอะไร วันนี้ผมจะมา อธิบายและให้ทุกคนได้รู้และเข้าใจนะครับ ว่าเขาปัดกันยังไงมาดูวิธีการปัดก่อนนี่น้องเขากำลังจะปัด สี งานตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้คือก่อนที่จะปัดสีนะครับ แบบนี้ ที่เป็นสีทองแดงแบบนี้นะครับ จะต้องพ่นดำก่อนนะครับ ให้งานทุกงานก่อนที่จะลงสีการปัดเนี่ยจะต้องเป็นสีดำก่อนนะครับพอหลังจากเป็นสีดำเนี่ยก็จะมาเริ่มปัดแบบนี้ นะ แบบนี้วิธีการปัดนะครับ ก็ใช้แปรงแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แปรงหน้า 3 หน้า 4 หน้า 2 นะครับ ใช้สีปัดที่เป็นงานของเหล็กดัดอิตาลีคือสีทองแดง สีทอง สีทองเหลืองนะครับ ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะใช้ไม่เหมือนกันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เพราะฉะนั้นสีที่ปัดมันก็จะออกมาเป็นแบบ copper ตัวนี้จะใช้สีทองแดงสี copper นะครับ งานเหล็กดัดอิตาลีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการปัดสีและทำลวดลายตามที่ลูกค้าสั่ง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อ สีปัด หรือจะเป็นในเรื่องของงานเหล็กเราก็รับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ